ที่ศูนย์บรรเทาทุกข์เทศบาลนครอุบลราชธานี ด้านหน้าตึกดับเพลิงเทศบาลนครอุบลราชธานี คณะจากเทศบาลนครนนทบุรี นำโดยนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม อุบลราชธานี พร้อมมอบถุงยังชีพจำนวน 400 ชุด เพื่อส่งมอบต่อให้พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยมีนายธรทันชินโกมุต รองนายกเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมต้อนรับ และรับมอบถุงยังชีพเพื่อไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีต่อไป ทั้งนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้นำถุงยังชีพมาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนกว่า 2,000 ชุด โดยจะแจกจ่ายลงพื้นที่ต่างๆที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วม ซึ่งได้มอบให้กับทางเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน 400 ชุด มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 500 ชุด และมอบให้กับพื้นที่อื่นๆ ให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีได้รับถุงยังชีพกันอย่างทั่วถึง เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้น และให้กำลังใจผู้ประสบภัยให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปได้โดยเร็ว
ห้าแล้วสี่พอครับ สี่พอแล้วผมนับอยู่ ผมนับอยู่